ชุมชนคุณธรรม ก้าวนำสู่ความพอเพียง สร้างสิ่งดีๆอย่าให้มีความ
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และกระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่รับผิดชอบในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน โดยขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้ประเทศบรรลุวิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่งอย่างยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว จังหวัดนครราชสีมา จึงขอประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตำบลหนองหว้าในเขตพื้นที่อำเภอบัวลาย เพื่อพัฒนาให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2566 ให้มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการชุมชน โดยชุมชนและเพื่อชุมชน ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งประกอบด้วย3มิติคือ มิติที่1ด้านความมั่นคง ตำบลมีความสามารถในการบริหารจัดการ มีความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคง อยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคีและเกื้อกูล ประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย มีระบบติดตามแก้ไขปัญหาของตำบล และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มิติที่2ด้านความมั่งคั่ง ตำบลมีการผลิต การจำหน่าย และการบริโภคที่ใช้ทุนชุมชน ในการเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชน มีการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนที่มีหลักธรรมาภิบาล และมีกลุ่มเครือข่ายด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง และมิติที่3ด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีสุขภาพที่ดี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ยึดพื้นที่ตำบลเป็นฐานรากการพัฒนา ภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำชุมชน อาสาสมัคร กลุ่มองค์กร และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อน โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน เพื่อให้ตำบลมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง ดังนั้นจึงขอประกาศวาระ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวาระสำคัญของอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะต้องดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย ภายในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประกาศณวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2566 นายธีรเดช พงษ์สิทธิ์ นายอำเภอบัวลาย
ที่ร่วมมือกันสร้างความรุ่งเรือง ที่ร่วมมือกันสร้างความเจริญ ที่ร่วมมือกันสร้างความเจริญ